คนที่แห้งจริงเห็นกระดูกพวกนี้เนินอกก็จะไม่มีอยู่แล้วร่างกายก็ต้องมีไขมันส่วนที่จะมาใช้เนี่ยค่อนข้างเพียงพอด้วยถ้าเกิดว่าเราใช้เพื่อเสริมหน้าอกอย่างเดียวเลยเนี่ยก็ต้องใช้ปริมาณมากนะครับยังไงบางครั้งขอบก็ต้องเห็นเราควรจะต้องให้มันเจออากาศน้อยที่สุด
เจออากาศน้อยที่สุดนี้เราพาลูกค้าไปอยู่ในถ้ำได้ไหมครับ
ก็ในถ้ำก็มีอากาศนะครับ ครับสวัสดีครับชื่อหมอเก๋านะครับนายแพทย์ณัฐพงษ์ วานิชเจริญนะครับก็จบเฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งนะครับ ก็จริงๆแล้วไฮบริดก็แปลว่า combine คือการผสมผสานนะครับก็เป็นการผสมผสานทั้งในเรื่องของการเสริมหน้าอกด้วยซิลิโคนร่วมกับการใช้ไขมันหรือ lipofilling เนี่ยมาปรับในส่วนที่เราต้องการครับ ก็คงจะหลักๆก็คือคนที่หน้าอกน้อยแต่มีตรงอื่นค่อนข้างเยอะก็สามารถดูดออกมาใช้ได้คนที่แห้งจริงเห็นกระดูกพวกนี้เนินอกก็จะไม่มีอยู่แล้วต่อให้เราใส่ซิลิโคนไปมันก็ยังเห็นอาจจะเห็นขอบหรือว่าไม่สวยเพราะว่าอยู่ก็ซี่โครงมาเลยแล้วก็ซิลิโคนขึ้นมาตรงนี้เราก็จะปรับตรงนั้นนะก็จะเหมาะในคนไข้กลุ่มนี้นะครับ ก็ในเมื่อมันเป็นการผ่าตัดสองรูปแบบนะครับทั้งมีการเสริมหน้าอกด้วยแล้วก็มีการเติมไขมันด้วยเนี่ยเพราะงั้นที่ทำก็คือการเสริมซิลิโคนเข้าไปก่อนแล้วก็จุดไหนที่เราต้องการก็ค่อยเสริมไขมันเข้าไปขั้นตอนก็ส่วนใหญ่แล้วที่ผมทำก็คือการใส่ซิลิโคนเข้าไปในชั้นใต้กล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ลองดูว่าจุดไหนที่เขายังขาดแล้วก็เอาไขมันตรงนั้นแหละมาปรับในส่วนที่เราต้องการให้มันสมบูรณ์หน้าอกสมบูรณ์ขึ้น นะครับ จริงๆแล้วจุดไหนที่ที่มีไขมันดูดได้ทั้งหมดนะครับก็แล้วแต่ว่าต้องการดูดจุดไหนแต่ที่ใช้มากๆเลยก็จะเป็นบริเวณของสะโพกกับบริเวณของหน้าท้องครับปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้เพื่อเสริมหน้าอกอย่างเดียวเลยเนี่ยก็ต้องใช้ปริมาณมากนะครับแต่ว่าเนี่ยเราใช้ในการแค่เอามาปรับในบางจุดเพราะฉะนั้นปริมาณเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากถ้าเราดูดสะโพกแล้วก็ดูดทั้งสองข้างให้มัน balance กันนะครับมันก็จะไม่ได้เสียเรื่องของรูปร่างนะครับ หลักๆเลยก็คงจะเป็นเรื่องของเนินอกครับเพราะว่าเนินอกเนี่ยยิ่งคนผอมมากๆเนี่ยครับเนินอกก็จะไม่ค่อยมีซิลิโคนเองเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับเป็นบล็อกซิลิโคนใช่ไหมครับต่อให้วางใต้ชั้นกล้ามเนื้อยังไงปุ๊บความที่มันวางบนผิวที่บางเนี่ยยังไงบางครั้งขอบก็ต้องเห็นหรือไม่มีเนินเลยเรียบๆมาแล้วอยู่ก็มีซิลิโคนขึ้นมาเลยตรงเนี้ยไขมันก็มักจะเอาไปปรับตรงนี้ได้ทำให้บริเวณของเนินอกอ่ะมันสวยมันมี slope แล้วทำให้หน้าอกอ่ะมันแลดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นตรงไหนที่เราคิดว่ามันขาด ก็สามารถที่จะปรับตรงนั้นได้ ตามทฤษฎีแล้วเมื่อไขมันลอดแล้วติดแล้วเนี่ยก็จะอยู่ไปตลอดนะครับโดยตามทฤษฎีนะครับถ้ามองในมุมกลับกันถ้าคนเราไม่ได้เติมไขมันเลยเมื่อเวลาผ่านไปร่างกายก็จะมีการสูญเสียไขมันอยู่แล้วคนที่จะมาทำเรื่องของการเติมไขมันเนี่ยควรจะต้องพอใจกับน้ำหนักตัวเองแล้วตอนนี้ก็คือจะไม่ลดไปกว่านี้หรือว่าจะไม่อ้วนก็คือพอใจและจะน้ำหนักเท่านี้แหละแล้วเราก็มาเอาไขมันมาใช้แล้วหลังนั้นก็เมนเทนน้ำหนักตัวเองเนี่ยให้คงที่ไว้มันก็จะทำให้อยู่กับเราได้นาน จริงๆการผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องนวดเนี่ยคนไทยเราทำกันเยอะแต่ถ้าไปดูอย่างของหมอบางท่านจริงๆเขาก็ไม่ได้พูดเรื่องนวดเป็นหลักเพราะงั้นจริงๆการนวดไม่นวดเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการชัดเจนขนาดนั้นนะครับแต่ว่าข้อหนึ่งที่เมื่อเราเสริมแล้วบวกการเติมไขมันเนี่ยการนวดเองก็อาจจะมีผลทำให้ไขมันมันติดยากขึ้นเพราะมันเป็นการขยับ ก็อาจจะทำให้การสลายมันมากขึ้นเพราะงั้นก็ไม่ได้แนะนำให้นวดนะครับหรือถ้าจะนวดก็อาจจะแนะนำเป็นบางจุดเช่นเลี่ยงบริเวณที่เราเติมไปนวดบริเวณอื่นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการการผ่าตัดเนี่ยก็คงดูเรื่องของโรคประจำตัวเหมือนทั่วๆไปในการผ่าตัดทุกชนิดก็ต้องระมัดระวังในคนไข้ที่มีโรคประจำตัวถ้าคนที่ผอมมากๆอะไรเงี้ยมีไขมันน้อยมากที่จะใช้เนี่ยมันก็จะไม่เหมาะกับคนไข้ที่จะต้องการเติมไขมันเพราะว่าหลักการของเขาก็คือลดที่ไม่ต้องการเอาไปเติมในจุดที่ต้องการเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีจุดไหนให้ดูดเลยมันก็ก็จะยากในการที่เอามาใช้แต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยไขมันก็มักจะสะสมที่สะโพกไม่ว่าจะผอมยังไงก็มักจะมี เรื่องของการเสริมหน้าอกทั้งซิลิโคนแล้วก็ทำการเติมไขมันนะครับหรือ lipofilling เนี่ยที่เป็นเรื่องไฮบริดเนี่ยก็ส่วนตัวก็แนะนำคนไข้ที่ค่อนข้างผอมนะครับแต่ด้วยความที่เป็นการผ่าตัดที่รวมสองอย่างเข้าด้วยกันมีความซับซ้อนมากขึ้นผมก็จะแนะนำในจุดทำในที่ที่สถานพยาบาลที่ได้มาตรฐานมีความสะอาดนะครับแล้วก็ทำโดยศัลยแพทย์ที่เฉพาะทางถ้าเราทำในที่ที่ไม่ได้มาตรฐานแล้วเนี่ยเรื่องความกังวลเรื่องความซับซ้อนเนี่ยมันก็จะลดลงไปมาก
Dermaster.